Underbone เฟรมแบบนี้ใช้ในสกูตเตอร์หรือรถผู้หญิงเป็นหลักครับ โดยจะเป็นเฟรมแบบที่ไม่มีคานกลางสันหลัง เป็นเฟรมที่ยิงท่อออกมาจากคอรถ ลงมาด้านล่างพื้นในแนวฉาก ประกบกับคานรับใต้ท้องที่ขนานกับพื้นลากยาวไปจนถึงสวิงอาร์ม โดยเฟรมแบบนี้มันจะมีทั้งแบบที่ปล่อยที่ว่างตรงที่พักเท้า ให้สามารถข้ามไปมาได้ และก็มีแบบที่มีคานรับแรงตรงที่วางเท้าด้วยครับ โดยมันจะเป็นแบบ Step Through Frame หรือเฟรมแบบก้าวข้ามที่พักเท้าได้เลย ลักษณะก็จะเป็นแบบ step plate ราบๆอยู่ตรงที่วางเท้า สามารถขึ้นได้ทั้งสองฝั่ง โดยไม่ต้องยกขาข้าม นิยมใช้ใน Utility Scooter อย่าง Grand Filano และ Fino ครับ และอีกแบบก็คือ Step Over Frame มีลักษณะเป็นที่วางเท้าแบบแบนราบเหมือนกัน แต่มันก็จะมีท่อนกลางตัวรถคั่นไว้ทำให้ต้องก้าวขาข้าม โดยส่วนใหญ่แล้วตรงนี้จะเป็นเฟรมรับแรง ลักษณะคล้ายท่อบนของเฟรมแบบอื่น แต่จะต่ำกว่าครับ ช่วยรับแรงจากช่วงล่าง รวมถึงแรงอัดแรงดึง จากน้ำหนักของรถและผู้ขับขี่ นิยมใช้ในสกูตเตอร์แบบสปอร์ต อย่าง NMAX และ Aerox ครับ จริงๆ แล้วแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์ของเฟรมแตกต่างกันไปตามรายละเอียดและจุดเด่นที่พัฒนา รวมถึงอาจจะมีชื่อเฉพาะตัวของตัวเอง แต่ถ้ามองตามภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นว่าองค์ประกอบของเฟรมแต่ละอันมันก็จะถูกจำแนกอยู่ในกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ครับ